In the middle, walking the door. Hi everyone, welcome back to my channel and this here is about what's on my phone. ก็สวัสดีนะคะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง Nice G นะคะ คือเราเปลี่ยนชื่อช่องไปประมาณ ห้าร้อย ล้านรอบแล้ว แต่ก็ช่างมันเถอะนะ คลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากแค่จะมา What's on my phone นะคะ มีอะไรในโทรศัพท์ของเราถามนะคะ iPhone สิบสี่ ธรรมดานะคะ มาแชร์กันว่าเราใช้แอปอะไรที่มันสามารถช่วยให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นนะคะฮัลโหลโอเคเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้คือ home screen ของเรานะคะ ก็จะมีเป็นปฏิทินที่เราจะใช้งานในทุกๆวัน แล้วก็จะมี Google Search นะคะ ก็คือเราเป็นพวกที่สงสัยอะไรก็คือต้องการที่จะเข้ากด Search อย่างรวดเร็ว ก็เลยต้องเอาไว้ตรงนี้แถบข้างล่างกันก่อนเนาะ อันแรกก็จะเป็น Safari นะคะ แล้วก็เครื่องคิดเลข แล้วก็ Translate เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายที่สำคัญคือเป็นรายรับรายจ่ายของเรานั่นเอง ซึ่งเราจะเข้ามาบันทึกทุกวันว่าเราใช้อะไรไปบ้างในหนึ่งวันเนาะ ก็คือมันสำคัญมากเราเลยจะต้องเอาไว้ข้างล่าง เพื่อให้มันกดง่ายๆ สุดท้ายแล้วเราจะสรุปชื่อแอปไว้ให้ตรง description นะคะ เป็นหน้าที่เราใช้งานบ่อย แล้วก็เน้นกดใช้งานง่ายนะคะ ก็จะมีแอปที่เป็นธนาคารนะคะ เป็นนาฬิกากล้องอะไรค่ะ ก็จะไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมี Spotify Lemon Egg นี่ Lemon Egg ของเรา ก็ทุกคนก็ฝากกดติดตาม Lemon Egg ของเราด้วยนะคะ เราก็จะลงรีวิวลงไลฟ์สไตล์ต่างๆของเรานั่นแหละ แล้วก็มี TikTok เคย TikTok ของเราฝากกดติดตามด้วยนะคะ อันนี้เนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Facebook Line Messenger ไอ จี ธรรมดาเลยเนาะ โอเค หน้าที่สองนะคะก็เป็นโทนเดียวกันเป็นแนวขาวขาวๆให้มันดูโล่งสบายตาเนาะมันมี Twitter Disney Plus Pinterest แล้วก็มี True Money Wallet นะคะ คือหน้าที่สองนี่จะเป็นหน้าที่เราใช้งาน อ่าลองลงมาจากหน้าแรกเนาะ ก็จะไว้ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างเนี่ยจะเป็น Reminders นะคะ มันเป็นแอปที่ติดมากับ iPhone ซึ่งเราเนี่ยเอามาตกแต่งแล้วก็ add widget ไว้ข้างหน้า ให้เตือนสติตัวเองว่าเราควรจะ healthy นะคะ exercise positive thinking นะคะ แล้วก็จะมีพวก shopping list ต่างๆที่เราจะต้องทำนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเลยเนาะ หน้าสุดท้ายนะคะ หน้าที่แบบเราใช้งานรองลงมาจากอันที่หนึ่งและสองนั่นเอง ข้างบนสุดก็จะเป็นเป็น mood tracker นะคะ เราจะบันทึกอารมณ์ต่างๆของเราในแต่ละวันลงไปเพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยมีความสุขกี่วันในหนึ่งเดือน แล้วเราเศร้ากี่วันเพื่อให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพจิตของเรายังดีอยู่หรือเปล่า มีเด็กดี Writer กับ Read เอาไว้สองอันนี้เนี่ยคือเราจะต้องมีติดไว้เพราะว่าเราก็มีงานอดิเรกในการเขียนนิยายลงนะคะ เป็น account ของเราเองติดตามได้นะคะสำหรับคนที่อ่านนิยายเนาะ ส่วนนิยายที่เราเขียนก็จะเป็นนิยายแนวสายวายนะคะ ยาโออิเนาะ โอเค แล้วก็จะมี Google Map นะคะ ที่เราใช้บ่อยมาก Shopee Bolt แล้วก็ Line Man ไว้สั่งอาหาร แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแอป เซเว่น จริงๆทุกคนน่าจะรู้แล้วว่า เซเว่น มันสั่ง Delivery ได้ ซึ่งเราก็สั่งบ่อยมาก แล้วมันก็จะมีโค้ดส่วนลดนะคะ มีแต้มอะไรให้แลกเยอะแยะมากมาย เราเลยต้องไว้หน้านี้เพราะเราสั่งบ่อย ก็จะเป็น วาย ที Studio นะคะ ว่าแบบ Analyze ของเราว่าแบบว่า YouTube ของเราเป็นยังไงบ้าง คนดูเยอะแค่ไหนเนี่ย ก็ยังไม่เยอะหรอก นั่นแหละค่ะ สุดท้ายก็เป็น Entertainment นะคะ คือทุกเครื่องจะต้องมีเกมค่ะ เพราะว่ามันเป็นการคลายเครียดมากๆเลย เกมที่เราเล่นก็จะมีไม่เยอะ ก็จะเป็นพวกเกมที่มันน่ารัก ตัว pop-up ใหญ่ๆ ที่มันเห็นง่ายๆ เล่นง่ายๆค่ะ Line Chef Bar Farm แล้วก็จะมีอันนี้เพิ่งโหลดมานะคะ เป็น WePlay WePlay นี้สนุกมากเลยค่ะทุกคน สำหรับคนที่ชอบร้องเพลงหรือว่าชอบเล่นเกมแนวแบบว่าหาตัวคนร้ายหา spy เออ werewolf เงี้ยค่ะ มันจะมีมินิเกมให้เราเล่นหลายอย่างมาก อย่างอันนี้จะเป็นแบบร้องเพลงนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยแย่งไมค์กับเพื่อนร้องเพลงกันว่าจะเอาเพลงแนวไหน มันสนุกค่ะทุกคนลองเข้าไปเล่นดูเนาะ นี่เป็นแอป Preview นะคะ คือแอปที่สามารถเรียงรูปภาพใน Instagram ของเรานะคะ ว่าเราจะให้มันเป็นโทนไหนแนวไหน ซึ่งสามารถลองจัดแล้วก็ลอง preview ดูได้ก่อนที่เราจะลงจริง เพื่อให้มันคุมโทนนะคะ แต่ว่า ไอ จี ของเราก็ไม่ได้คุมโทนอะไรนักหรอก แอปสายสำหรับคนที่ขึ้น บี ที เอส บ่อยๆนะคะ คือ Rabbit Reward นั่นเอง มันเป็นแอปที่เอาไว้แลกแต้มนะคะ อย่างเช่นถ้ามุมขวาบนตรงเนี้ย มีเรามีแต้มทั้งหมด หกร้อยแปดสิบหก บาทใช่ไหม เราขึ้น บี ที เอส ทุกวัน เก็บสะสมแต้ม แล้วเราก็มา redeem นะคะ แลกเป็นเที่ยวหรือแลกเป็นอย่างอื่นก็ได้หมด มีทั้งอาหาร ของขวัญ gift อะไรอย่างเงี้ยก็มีหมด แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะมาแลกเที่ยว ใช้แต้ม หกร้อยสี่สิบห้า จะแลกได้สามเที่ยว ถ้าเกิดมี หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ก็จะได้ห้าเที่ยวนะคะ เอามาแลกแล้วมันจะคุ้มกว่าเนาะ สำหรับคนที่เป็นสายขึ้น บี ที เอส ประจำเนาะ เว็บตูนที่เราอ่านก็มีส่วนใหญ่เราจะอ่านเป็นแนวบูแอคชั่นนะคะ ก็เราชอบเรื่องการศึกษาที่แท้จริงที่สุด ซึ่งเราอ่านรวดเดียวจบไปแล้ว หกสิบเก้า ตอน ณ ตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้มันมีอัปเดตเพิ่มแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้อ่าน แอปแนะนำต่อไปนะคะ คือแอปนี้ค่ะทุกคน แอปที่ชื่อว่า Cheapster นะคะ ก็คือเป็นแอปที่เหมาะสำหรับแม่ค้าหรือว่าคนที่ซื้อของเข้าหอมากๆเลย ในการดูว่าของชิ้นไหนอ่ะมีความถูกกว่ากันนะคะ ของชิ้น A นะคะ หนึ่งร้อย กรัม ราคา ยี่สิบ บาท กับของชิ้น B นะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แต่ว่าราคา สามสิบ บาท ว่าไหนมันถูกกว่านะคะ มันก็จะเลือกให้ว่าของชิ้นไหนอ่ะถูกที่สุด ต่อมานะคะ เป็นแอปที่ชื่อว่า Sendanywhere นะคะเหมาะกับทุกคนที่จะเอารูปลงคอม แต่ว่าไม่อยากใช้สายนะคะ ก็เราเข้ามาที่แอปนะคะ เราก็เลือกรูปนะคะ แล้วก็กด send ข้างล่าง ได้ทั้งรูปวิดีโอแล้วก็ไฟล์เลยนะคะ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่า Sendanywhere นะคะ ลงใน Google เลยแล้วก็กดเข้าไปและใส่โค้ดหรือว่าสแกนก็ได้ มันก็จะดาวน์โหลดลงให้ในคอมนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ง่ายมากสำหรับชาวยูทูบเบอร์อย่างฉัน ก็จบไปแล้วนะคะกับ What's on my phone นะคะของเรา ถ้าทุกคนมีข้อสงสัยหรือว่า ไงแล้ว ถ้าทุกคนมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถเม้นถามได้เลยนะคะ ที่ข้างล่างนะคะ คอมเมนต์สุดท้ายนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆที่ไม่มีอะไรมาก ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าๆๆๆต่อไปนะคะ โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย